สวัสดีค่ะทุกคน Hello พบกันรอบเช้านะจ๊ะ มาเร็วๆเลยนะคะกับ Ford Ranger นะคะเข้ามาใหม่อีกแล้วนะคะแต่งเต็มเหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาก่อนนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์วนไปจ้า มาเร็วๆมาเร็วๆ Ford Ranger ผ่อน สองพัน บาทมาเร็วๆเลยจ้านาทีนี้นาทีทองนะคะ สองพัน บาทเร็วๆโปรใกล้จะหมดแล้วรีบด่วนนะคะรีบด่วนเลยมามาใครหยุดวันนี้บ้างมากันเร็วนะคะขอเสียงหน่อยใครหยุดงานวันนี้คะขอเสียงหน่อยนะจ๊ะหรือใครไม่ได้หยุดวันนี้นะคะหยุดพรุ่งนี้นะคะต้องมาดูรถที่เต้นรถของเรากันนะคะเปิดบริการทุกวันเลยนะคะให้ลูกค้าได้ดูรถวันหยุดสงกรานต์นะคะที่ประกาศออกมาใหม่นะคะร้านก็เปิดนะจ๊ะ บอกเลยนะคะอยู่ดูแลรับใช้ลูกค้าแน่นอนพาคุณพ่อคุณแม่มาดูรถกันได้เลยนะคะพาฟงพาแฟนใครที่หยุดนะคะพามาเลยนะคะวันหยุดนะคะจะเลิกเราก็ไม่ได้หยุดนะคะเปิดทุกวันนะโอเคไหมเอากดหัวใจมารัวๆเลยจ้าสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทั้งลูกเพจเก่าแล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาดูใหม่เลยแบบบางคนยังไม่เคยมาดูไลฟ์สดเราไลฟ์อะไรเนี่ยนะคะ ขายรถนะคะที่เต้นท์รถบุญชัยยะนะคะจังหวัดระยองเรามีสาขาเดียวนะคะ สาขาเดียวที่รถที่สวยที่สุดและถูกที่สุดและมีเซลล์ที่สวยที่สุดเลยอ่ะต้องบอกอย่างนี้ <laughs> ต้องมาบอกจะอ้วก <laughs> พูดไปเรื่อยนะคะลูกค้า อ่ะโอเคใครมีอะไรนะคะพิมพ์มาได้เลยนะคะลูกค้ามาที่นี่เราดูแลทุกเคสดันทุกเคสแน่นอนนะคะเพราะว่าเราอยากขายนะคะเราจึงต้องดันทุกเคสนะเพราะว่าเราอยากขายนะคะเราจึงต้องดันทุกเคสแน่นอนอ่ะลูกค้าใครมีคำถามอะไรนะคะเชิญคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะคะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะยินดีตอบทุกคำถามวันนี้ Ford Ranger สวยจริงๆรุ่นนิยมรุ่นขายดีที่สุดในร้านนะคะต้องบอกเลยใครดูรีวิวที่เพจของเราเป็นประจำนะคะลูกค้าไม่พูดเยอะดูเลยดูเอาเองนะคะ สวยครับพูดเพราะด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เอ่อสวัสดีจ้าเจ๊แนนสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะพิมพ์มาทักทายกันเข้ามาได้เลยเนาะ นะคะวันนี้นะน้องเมย์จะพามาดู Ford Ranger กันนะคะ Ford Ranger สมรรถนะแบบโอเคมากๆเป็นเลิศนะคะแล้วศูนย์บริการนะคะก็มีทั่วประเทศไทยในระยองก็มีศูนย์ใหญ่ดูแล support ลูกค้านะคะรถปี สองพันสิบแปด เนี่ยจะเหลือประกันศูนย์แสนกิโลด้วยนะคะลูกค้าออกไปนะคะมีการันตีจากศูนย์มีการันตีจากเต็นท์นะคะทุกอย่างเลย นะคะลูกค้า เท่าไร คัน อ๋อ ดาว โอเคค่ะน่ารักมากเลยนะคะพิมพ์มิติเกอร์ดาวหนึ่งร้อยบาทจ้า ดาวหนึ่งร้อยบาทจ้าลูกค้าต้องไม่ติดเครดิตนะคะ ต้องมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะออกรถใช้เงินหนึ่งร้อยบาทแน่นอนนะคะลูกค้าโอเคไหมโอเคไหมนะคะลูกค้านั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปเลยตัวนี้นะคะมาพร้อมกระจังหน้าเลยนะคะชุดแต่งให้เต็มๆเลยค่ะปกติลูกค้าถ้ามาจากศูนย์ฟอร์ดป้ายแดงนะคะเขาจะไม่มีชุดแต่งกระจังหน้าแบบนี้ไม่มีซุ้มล้อแบบนี้ถ้ามีลูกค้าต้องเสียชุดแต่งประมาณ สองหมื่น กว่านะคะแต่วันนี้บุญชัยยะแต่งให้เต็มและไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆบวกเพิ่มค่ะ ฟรีทุกรายการใช้เงินออกรถหนึ่งร้อยบาทถูกกว่าป้ายแดงเป็นครึ่งเลยลูกค้าแล้วได้รถสภาพป้ายแดงเหลือประกันศูนย์แสนกิโลไม่วิ่ง หกหมื่น กว่าโล โอ้ my god นะคะถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโปรก็ดีราคาก็ไม่แรงเอาไปเลยคันนี้ราคา สี่แสนสี่หมื่น บาทกับ Ford Ranger ปี สองพันสิบแปด นะคะราคาโคตรจะดีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง รถใหม่ๆชอบค่ะได้เลย สวยแน่นอนนะคะเป็นรถใหม่ปีใหม่ใช้เงินออกรถน้อยนะคะสโลแกนบุญชัยยะรถสวยรถใหม่ไม่วิ่งน้อยใช้เงินออกรถหนึ่งร้อยบาทพอเป็นไงเข้ากันดีจ้ะ <laughs> เพิ่งคิดเมื่อกี้เอง <laughs> อ่ะ ต่อเลยค่ะต่างจังหวัดออกได้ค่ะลูกค้า เป็นไงคะคันนี้ซุ้มล้อชุดแต่งนะคะสติกเกอร์รอบคัน โอ้ยร้านนี้นะคะมีแต่ให้กับให้ลูกค้านะคะจริงๆอะไรที่สวยครบหล่อออกไปจากร้านนะคะเรายินดีมากคันนี้เป็นเอ่อ smart cab นะคะ cab เปิดได้ไม่อึดอัดนะคะเบาะหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะคะนั่งสบายๆกว้างขวางมากๆเลยนะคะ Ford Ranger ออโต้หรือธรรมดาเกียร์ธรรมดาค่ะลูกค้าเป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะลูกค้าลูกค้าสามารถออกได้เลยนะคะเริ่มต้นอายุตั้งแต่ยี่สิบห้าเอ้ยขออภัยยี่สิบปีถึง หกสิบห้าปีลูกค้าสามารถออกรถได้เลยค่ะนะคะรายได้ไม่เยอะกู้ร่วมได้เลยกู้ร่วมพ่อแม่พี่น้องแท้ๆหรือแฟนได้เลยหรือลูกนะคะสำหรับท่านใดที่รายได้ไม่พอนะสามารถกู้ร่วมได้นะคะอาชีพค้าคงค้าขาย อาชีพกิจการส่วนตัวทุกอาชีพ ออกได้ผู้รับเหมาออกได้ค่ะรับเงินสดนะคะไม่มีประกันสังคมออกได้แต่ต้องมีเครดิตผ่อนอย่างน้อยหกเดือนถึงหนึ่งปีเท่านั้นนะคะสำหรับรับเงินสดไม่มีประกันสังคมนะคะลูกค้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะฝากด้วยนะคะเต้นท์รถบุญชัยยะของเรานะคะออกที่นี่ดียังไง ดูแลหลังการขาย การันตีรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อไมล์มาตรวจเจอรับซื้อคืนราคาเต็มจากที่ซื้อไป ดูแลหลังการขายให้ทุกคัน นะคะไม่มีทิ้งไม่มีเทลูกค้าปัญหายิ้มหยิมยุ้มหยิมยุ้มหยิมเราก็จัดการให้ดูแล take care ดีถึงที่แน่นอนนะคะตัวนี้เครื่องยนต์ สองพันสอง นะคะเกียร์หก speed เกียร์หก speed นะคะแม็กเดิมจากโรงงานนะคะตัวนี้เป็นตัวยกสูง ตัวยกสูง High Rider นะคะ Ford Ranger คันนี้ต้องบอกเลยว่าอย่าพลาดใครเป็นสาวก Ford อยู่บางคนกลัว ว่าอะไหล่ Ford จะแพงไหมไม่แพงค่ะบางคนกลัวเอ้ย Ford จะมีปัญหาอะไรไหมเรื่องกงเรื่องเกียร์ตัวใหม่ไม่มีค่ะนวัตกรรมนวัตกรรมเข้ามาใหม่หมดแล้วลูกค้าคือรถอ่ะยิ่งปีใหม่ลูกค้าไม่ต้องไปกลัวเลยนะคะสบายใจได้นะคะทุกอย่างคือมันใหม่หมด นะคะแล้วนวัตกรรมเขาใหม่แล้วนะคะทุกอย่างมัน มัน work มากเขาปรับปรุงให้ดีมากๆเลยนะคะแล้ววิ่งคือแข็งแรงมากช่วงล่างดีมากๆถ้าไม่ดีจริงรุ่นนี้เราไม่ขายดีที่สุดในร้านเอาเป็นว่าลูกค้าดูรีวิวเองรีวิวเรานะ Ford เราขายได้เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบคันแค่ยี่ห้อ Ford อย่างเดียวไม่ต้องรวมยี่ห้ออื่น เออไม่น้อยกว่าสิบแน่นอนเอาเป็นยี่ห้อ Ford อย่างเดียวนะไม่รวมยี่ห้ออื่นๆนะคะยี่ห้ออื่นๆก็ขายได้อีกนะคะเราอันนี้เน้นแบรนด์ Ford คือขายดีมากๆคือแบบมันดีจริงๆอ่ะลูกค้านะคะแล้วราคามันไม่แพงนะคะ สี่แสนสี่หมื่น บาทราคาจับต้องได้รถสวยประกันหลังการขายปี สองพันสิบแปด น่าใช้มากไมล์วิ่ง หกหมื่น กิโล ใครสนใจทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะคะกับ Ford Ranger คันนี้นะคะ สวยงามไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้านะคะฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยพรบรถยนต์ก็ฟรีฟรีทุกรายการ โตโยต้านะคะตอนนี้เรามีแต่ Isuzu นะคะไปดูเดี๋ยวจะพาไปดู Isuzu ตอนนี้มี Isuzu นะคะรถปี สองพันสิบเก้า นะคะสวยไม่แพ้กันเลยทีเดียวตัวนี้นะคะป้ายทะเบียนเปลี่ยนเป็นจังหวัดระยองให้ด้วยนะคะฟรีประกันภัยพรบภาษีค่าจัดค่าโอนฟรีฟรีทุกรายการเลยนะคะสวยไหมคะ Ford Ranger คันนี้สวยรีบมาเป็นเจ้าของนะมีคันเดียวนะคะขอบอกเลยตอนนี้มีคันเดียวนะคะคันนี้เขาเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะก่อนหน้านี้ขายไปหมดแล้วค่ะ สองพัน บาททั้งปีนี้กันไปเลยค่ะคุณลูกค้าขา สองพัน บาททั้งปีนี้กันไปเลยนะจ๊ะใครมาเร็วได้โปรนี้เร็วนะคะต้องบอกเลยต้องรีบถึงจะคุ้มนะคะโปรนี้รีบนิดนึงนะคะจะคุ้มมากๆเลยลูกค้าประหยัดผ่อนไปได้ทั้งปีเลยนะคะ สองพัน บาททั้งปีนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะโปรนี้คุ้มมากๆใครอยากได้รีบมาสอยกันเลยค่ะร้านเราเปิดต้อนรับลูกค้าทุกวันนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเมย์พาดูอีซูซุหน่อยดีกว่านะคะไป มาเลย ไปค่ะ Isuzu D-Max ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า สวยและมาใหม่ด้วย Isuzu ของเราปกติไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่นะจ๊ะ ใครอยากได้รีบเลยจ้ะ มีคันเดียวเท่านั้นเซลล์สวยมากขอบคุณค่ะ อ่ะ มาต่อกันเลยนะคะที่ Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนาะตัวนี้นะคะสวยมากเป็น Space Cab แคปเปิดได้นะคะ รถสวยสมรรถนะดีเยี่ยม แบรนด์นี้ไม่ต้องคุยเยอะ เพราะว่า Isuzu เป็นแบรนด์ตลาดอยู่แล้ว เป็นแบรนด์ชั้นนำอยู่แล้ว ปีหน้าคันไหนเอ่ยลูกค้า Ford Ranger เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ปีหน้าอยู่ประมาณ เก้าพัน นะคะ ลูกค้า หก ปี ใครสนใจทักแชทมาเลย นะคะ ชอบคันไหนลูกค้ารบกวนส่งไปใน Inbox Page ค่ะ รายละเอียดเงินผ่อนเมย์จะแจ้งไปใน Inbox Page นะคะสำหรับใครที่ทักแล้วรอแอดมินตอบอยู่รอก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินกำลังไล่ตอบ Inbox เยอะนะคะ ใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งเทกันไปไหนนะ รอก่อนนะคะ Isuzu ตัวนี้นะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ด้วย ประหยัดน้ำมัน คุณได้รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้ผ่อน สองพัน บาททั้งปีเหมือนกัน ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทค่ะ ประกันภัยพรบภาษีฟรีทุกรายการ ตัวนี้ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ Isuzu รถจริงสวยกว่าในไลฟ์สดแน่นอน คันนี้นะคะเป็น Isuzu หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัวแคปนะคะ แคปเตี้ย ปี สองพันสิบเก้า แท้ๆเลย สวยราคา ห้าแสนหกหมื่น บาท ใครอยากได้ทักมาเลย สีดำสีสวยนะคะ บุญชยะนานๆมาทีนะคะ D-Max ไม่ได้มาบ่อยๆ D-Max ไม่ได้มากันบ่อยๆนะคะ ใครอยากได้ต้องรีบ ใครอยากได้ต้องรีบนะคะสำหรับคันนี้บอกไว้ก่อนเลย คุณช้าคือหมดนะคะ คุณช้าคือหมดนะจ๊ะ อ่ะมีลูกค้าอยากดูคันไหนอีกไหมนะคะอ่ะไม่ขอพาดูแคปอีกคันหนึ่งตัวนี้เป็นนาวาร่านะคะ In เอ็น พี สามร้อยนะคะ ตัวนี้ ปี สองพันสิบเก้า เป็นไงวันนี้เราขอมาแนะนำปี สองพันสิบเก้า นะคะ มีแต่รถปีใหม่ๆค่ะ บุญชยะไม่ต้องใช้เงินเป็นแสน คุณใช้เงิน หนึ่งร้อย บาท คุณได้รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้เหลือประกันศูนย์แสนกิโลวิ่งเอ่อ ห้าพัน กิโลอ่ะ เหลือประกันศูนย์แสนกิโลอยู่ สบายๆเลยค่ะ เข้าศูนย์ป้ายแดงกันไปเลย คันนี้นะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท ใช้เงินออกรถ หนึ่งร้อย บาท ตัวนี้นะคะ นาวาร่า เอ็น พี สามร้อย ปี สองพันสิบเก้า ไมล์วิ่ง ห้าพัน กิโล นะคะ คันนี้ไม่เอาไม่รู้จะว่าไงแล้วอะ รถปีเดียวอะลูกค้ารถปีเดียวอะต้องใช้คำนี้อะรถปีเดียวอะน่าใช้มากๆคุณออกไปสิบยี่สิบปีคุณไม่มีพังนะคะถ้าคุณไปออกรถปีเก่าอะคุณผ่อน หกพัน ก็จริงอะ ถามว่าคุณออกไปแล้วคุณต้องไปนั่งซ่อมตลอดอายุสัญญาการผ่อนอะ ไหวอะคะ เบาแต่ซ่อมพอไปแล้วไปไปมามามาพอกัน แต่ว่ารถปีใหม่เพิ่มอีกหน่อยนึง แปดเก้าพัน ก็จริง แต่คุณใช้ไปยาวๆอ่ะ คุณ ได้ประกันชั้นหนึ่งอีกอ่ะชนอะไรมาทุกอย่างครอบคลุมดูแลหมดถ้ารถปีเก่าประกันก็จะเป็นปีเก่านะคะต้องซ่อมเองนะคะ ก็ตามอายุการใช้งานเนาะ อายุกี่ปีออกได้นะคะ อายุยี่สิบปีออกได้จ้าไม่เกินหกสิบห้าปีนะคะ มาเลยนะคะสำหรับใครที่อยากหารถใหม่ ใช้เงินออกรถน้อยโกโก้แต่ใช้เงินน้อยบุญชยะตอบโจทย์เลยค่ะสมัยนี้นะคะนะไปไหนก็ต้องแบบมีรถใช่ไหม ต้องดูดีนะคะลูกค้านะมีรถขับก็ดูดีมีใช้กว่าครึ่งนึงแล้วจริงๆนะคะใครอยากได้คันนี้ทักมาเลยรถปี สองพันสิบเก้า นะคะใช้เงินออกรถหนึ่งร้อยบาทอายุงานสามเดือนออกได้ไหมได้ได้เลยค่ะแต่ต้องผ่านโปรแล้วนะคะออกรถได้จ้ะ รับผ่านบัญชีมีประกันสังคมและผ่านโปรแล้วออกได้นะคะ อ่ะ กลับไปที่ฟอร์ดดีกว่าค่ะเดี๋ยวสี่ประตูค่อยมาเจอกัน เดี๋ยวสี่ประตูนะคะเดี๋ยวเมย์จะมาไลฟ์สดให้ดู รอบเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะคะวันนี้เมย์ขอเป็นแคปอ่ะเดี๋ยวเมย์พาไปดูมาสด้าดีกว่าขอเป็นแคป มาเลยมาสด้า บี ที จะจะมาสด้าสองอีกแล้ว มาสด้า บี ที ห้าสิบโปรคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สวยมากๆเป็นตัวรองท็อปราคา สี่แสน สองหมื่น บาทเป็นเกียร์ธรรมดานะคะตัวรองท็อปปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะคันนี้ สวยมากๆราคา สี่แสนสองหมื่น บาทใช้เงินออกรถหนึ่งร้อยบาทพอนะคะออกรถหนึ่งร้อยผ่อน สองพัน บาททั้งปีใครสนใจทักมาเลยนะคะ บี ที คันนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆตรวจสอบอะไรบ้างไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรออกได้ค่ะอาชีพต้องชัดเจนขอรายละเอียดเดี๋ยวเมย์ขอคุยหลังจากจบไลฟ์สดดีกว่านะคะดันทุกเคสอยู่แล้วค่ะถ้าลูกค้าเอกสารโอเคเครดิตไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะจบหนึ่งร้อยบาทแน่นอนนะจ๊ะลูกค้ามาใครสนใจ บี ที คันนี้ทักมาเลยค่ะปี สองพันสิบเก้า อีกแล้วว่ารถสวยปีใหม่อีกแล้วอะค่ะลูกค้า มามาใครอยากได้รถสวยสภาพใหม่แบบ เป็นแบบป้ายแดงเลยนะคะคันนี้ไม่ผิดหวัง ราคา สี่แสนสองหมื่น โอ้โหราคารถปีใหม่ราคา สี่แสนกว่าบาทถูกกว่าป้ายแดงครึ่งครึ่ง ใช้เงินออกรถก็น้อยนะคะลูกค้าใครสนใจทักมาเลยปีนี้ทั้งปีออกรถหนึ่งร้อยผ่อน สองพัน บาทค่ะใครสนใจต้องรีบนะคะโปรนี้ ช้าก็คือไม่คุ้มนะคะต้องรีบนิดนึงนะปีนี้ทั้งปีก็อีกหลายเดือนอยู่นะ นะคะปีนี้ทั้งปีก็อีกหลายเดือนอยู่นะจ๊ะใครอยากได้ทักมาเลยนะคะออกรถหนึ่งร้อยบาทจริงๆนะคะลูกค้าโอเคไหม ใครมีคำถามอะไรเชิญถามมาได้เลยนะคะสำหรับอาชีพค้าขายนะคะลูกค้าลูกค้าต้องมีเครดิตผ่อนนะคะอย่างน้อยหกเดือนค่ะถึงหนึ่งปีใช้เงินออกรถหนึ่งร้อยบาทได้เลยสำหรับอาชีพ ธุรกิจส่วนตัวอะไรก็เหมือนกันต้องมีเครดิตผ่อนอย่างน้อยหกเดือนถึงหนึ่งปีจะใช้หนึ่งร้อยบาทออกรถได้เลยนะคะพนักงานพนักงานซับพนักงานรายวันไม่มีเครดิตก็ออกได้ใช้เงินหนึ่งร้อยบาทนะคะไม่จำเป็นต้องมีผ่อนใดๆทั้งสิ้นส่วนพนักงานที่รับเงินสดบางคนรับเงินสดไม่มีประกันสังคมบางคนเป็นพนักงานขับรถรับเงินสดรับเงินซองไม่มีประกันสังคมพนักงานก่อสร้างรับเงินสด นะคะรับซองไม่มีประกันสังคมนะคะลูกค้า ต้องมีเครดิตผ่อนอย่างน้อยหกเดือนค่ะถึงหนึ่งปีเท่านั้นนะคะ นะคะต้องใช้เงินเอ่อไม่ใช่พูดผิด <laughs> ถ้ารับเงินสดไม่มีประกันสังคมนะคะรับเงินซองต้องมีเครดิตอย่างน้อยหกเดือนถึงหนึ่งปีเท่านั้นค่ะใช้เงินออกรถหนึ่งร้อยบาทได้เลยรายละเอียดนะคะเดี๋ยวขออนุญาตส่งให้ใน inbox นะคะลูกค้าอยากดูคันไหนเดี๋ยวเมย์ส่งรูปไปให้เลือกดีกว่านะจ๊ะ โอเคไหม คันนี้นะคะ Ford Ranger Open Cab เครื่องยนต์ สองพันสอง เกียร์หก สปีด ปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนสี่หมื่น บาทค่ะออกรถหนึ่งร้อยบาทผ่อน สองพัน บาททั้งปีใครสนใจทักมาเลยชุดแต่งเต็มทั้งคันเต็มทั้งคันค่ะต้องบอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มมากๆใครไม่เอาพลาดมากๆคันนี้เพิ่งมาใหม่นอกนั้นเกลี้ยงหมดแล้วที่คุณเห็นในไลฟ์สดไม่มีนะคะไม่ได้ว่าเอ้ยจอดลงจอดนานคันนี้มาใหม่นะคะดูด้วย คือคันนี้คือแบบมาใหม่ไม่รู้กี่ ต้องใช้คำว่าไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าคันนี้รุ่นนี้มาใหม่ไม่รู้กี่รอบเพราะว่าขายดีมากๆหมดแล้วหมดอีกอะลูกค้าจริงๆหมดจนแบบลูกค้าจองจนแบบบางทีหารถมาขายไม่ทันอะ คือรุ่นนี้ขายดีจริงๆนะคะ ใครสนใจนะคะ Ford Ranger คันนี้มาเลย ฟรีทุกรายการนะคะเบ็ดเสร็จจบที่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้มีใครจะถามอะไรเมย์อีกไหม Ford สี่ประตูมีไหมคะตอนนี้ยังไม่มีนะคะ Ford สี่ประตูไม่มีค่ะมีแต่แคปนะคะเราก็มีรุ่นไททันสี่ประตูอ่าและนาวาร่าสี่ประตูนะคะลูกค้านะตอนนี้เรายังไม่มี Ford สี่ประตูนะคะลูกค้าเพราะว่าราคาแรงมากๆเลยนะคะแค่แคปเขาจะราคาค่อนข้างเบาหน่อยนะ อ่ะโอเคค่ะ นั้นวันนี้นะคะน้องเมย์จะขออนุญาต ไปก่อนแล้วนะคะถ้าไม่มีใครจะดูอะไรนะคะนะรถสวยนะคะออกง่ายต้องบุญชยะเต็นท์รถคุณจะอยู่จังจังหวัดจังหวัดไหนนะคะไม่ต้องวิ่งมาก็ได้นะคะเรามีบริการไฟแนนซ์ไปถึงที่ใช้เงินออกรถหนึ่งร้อยบาทไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะออกได้ทั่วประเทศไทยสนใจได้เลยนะคะทักแชทมาเลยนะคะ เดี๋ยวยืนให้ลูกค้าถามก่อน <laughs> ผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะคะได้เลยปีนี้ทั้งปีผ่อนอยู่ที่ สองพัน บาท <laughs> เป็นไงได้ยินไหมชัดเจนนะคะ สองพัน บาททั้งปีค่ะคุณลูกค้าโคตรคุ้มเลยนะคะสำหรับโปรนี้นะคะ Ford Ranger คันนี้นะคะสวยมากจริงๆสวยไม่ผิดหวังใครอยากได้เร็วๆนะมีคนถามเมย์อยู่นะคะตอนนี้มาใหม่แล้วนะคะสวยครับรถนะครับค่ะรู้แล้วค่ะสวยแน่นอนนะคะรถสวยนะคะลูกค้าจะมีเฟซสวยนะครับรถครับ <laughs> ถ้าคอมเมนต์ว่าว่าว่าแฟนสวยไอแบบเซลล์สวยนะแฟนก็จะมาแบบ <laughs> หยอกนะคะพูดเล่นนะคะพูดเล่นพูดเล่น หยอกนะคะเป็นสีสัน อย่าไปเครียดนะคะ ต้องสดชื่นแล้วจิตจะแจ่มใสนะลูกค้า สี่คูณสี่ไหมคะ ไม่สี่คูณสี่จ้าไม่สี่คูณสี่นะคะไม่โฟนะคะเรามีสี่ประตูเป็นเป็นแบบธรรมดานะคะไม่โฟนะอ่ะเดี๋ยวเมย์พาไปดูก็ได้ปะไปไททันหน่อย ใครอยากได้รถคอมเมนต์มาเลย นะคะ ออกรถหนึ่งร้อยบาทพอมาไททันพลัสปีสองพันสิบเก้านะคะตัว จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ธรรมดานะคะสวยงามตามท้องเรื่องราคา ห้าแสน หกหมื่น บาทใช้เงินออกรถหนึ่งร้อยบาทค่ะตัวนี้มีแม็กแต่งให้แล้วนะคะเป็นรถปีสองพันสิบเก้าแท้ๆนะคะราคา ห้าแสนหกหมื่น บาทไม่มีประวัติฟรีดาวได้ไหมฟรีดาวได้ค่ะแต่ต้องเป็นพนักงานนะคะถ้า เป็นค้าขายกิจการส่วนตัวก็คือต้องมีเครดิตเท่านั้นนะคะอย่างน้อยหกเดือนถึงหนึ่งปี นะคะพนักงานไม่มีเครดิตฟรีดาวได้เลยค่ะ คันนี้นะคะหล่อๆแบบนี้นะคะ ได้รถปีสองพันสิบเก้าคุณขา สวยและถูกที่สุดแล้ว มาที่เต้นท์รถบุญชยะนะคะสวยและถูกที่สุดแล้วนะคะราคา ห้าแสนหกหมื่น ไททันสี่ประตูเครื่องยนต์ สองพันสี่ ดีเซล จี แอล เอ็กซ์ Plus ปี สองพันสิบเก้า ใครอยากได้ล่ะคะเล็งไว้ใครชอบรีบจีบจ้ะเพราะว่าสี่ประตูเราขายเร็วมากๆมีเก๋งผ่อนถูกๆไหมเก๋งเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะคุณลูกค้าขา เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน บาทจ้า สนใจไหมคะสนใจกดหัวใจมาเลยถ้าสนใจจะพาไปดูกดหัวใจมานะคะ สนใจกดหัวใจมาหนึ่งทีนะคะเดี๋ยวเมย์พาไปดูเลย อยากได้เจ็ดที่นั่งรถครอบครัว ขออนุญาตเช็คให้นะคะไม่แน่ใจว่ามีรุ่นไหนบ้างนะคะ เจ็ดที่นั่งขออนุญาตเช็คให้นะคะไม่แน่ใจว่ามีรุ่นไหนบ้างนะ เดี๋ยวทักแชทกลับไปนะคะ เป็นไงคะคันนี้นะคะสี่ประตูบอกเลยว่าหล่อมาก นะคะคุณได้รถปีสองพันสิบเก้ารถแค่ปีเดียวเท่านั้น รถแค่ปีเดียวเท่านั้นไม่ต้องมีเงินเยอะไม่ต้องดาวเยอะใช้เงินออกรถแค่หนึ่งร้อยบาท คันนี้ไม่คุ้มไม่รู้จะว่ายังไงแล้วต้องไปดูแล้วครับขอบคุณค่ะต้องมาดูนะคะลูกค้ารับประกันว่าสวยแน่นอนนะคะลูกค้ารับประกันว่าสวยแน่นอนสวยกว่าในไลฟ์สดเยอะมากลูกค้ามาดูรถจริงแล้วลูกค้าจะตัดสินใจง่ายขึ้นร้านเปิดทุกวันค่ะแปดโมงเช้าถึงสามทุ่มลูกค้าสามารถสามารถมาดูรถได้เลย นะคะแต่ถ้ามามืดๆรบกวนต้องโทรนัดนะคะแต่ถ้ามาเวลาปกติแปดโมงเช้าไม่เกินหนึ่งทุ่มอ่าลูกค้าไม่ต้องโทรนัดก็ได้นะคะเข้ามาดูได้เลย แต่ถ้าหลังจากสองสามทุ่มเป็นต้นไปนะต้องนัดนะคะบางคนเลิกองเลิกโอทีอยากมาดูรถได้นะคะลูกค้าไม่ต้องเกรงใจนะคะโทรนัดล่วงหน้าเนาะคนค้าขายรายได้คงสู้พนักงานไม่ได้หรอกค่ะ ไม่เกี่ยวค่ะค้าขายไม่จำเป็นต้องรายได้เยอะต้องมีเครดิตเท่านั้นค่ะมีเครดิตอย่างน้อยหกเดือนถึงหนึ่งปีขายข้างทางขายหมูปิ้งขายล็อกเดียว แค่โต๊ะเดียวลูกค้ายังกู้รถได้เลยจริงๆรถเข็นน่ะพ่วงคงพ่วงข้างได้หมดค้าขายของชำอ่ะเมย์เพิ่งทำผ่านมามีของอยู่ไม่เยอะเอง นะคะยังผ่านเลยค่ะ เนาะแต่ต้องมีเครดิตผ่อนอย่างน้อยหกเดือนนะคะถึงหนึ่งปีถึงจะใช้เงินออกรถหนึ่งร้อยบาทสำหรับอาชีพค้าขายและอาชีพธุรกิจส่วนตัวขาวสวยมากค่ะขอบคุณค่ะรถสวยแน่นอนนะคะคันนี้ขาวจั๊ว ตัวจริงๆนะคะจั๊วหน้าเจี๊ยะแน่นอนลูกค้า อยากได้ฟอร์ดสี่ประตูครับเดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวมาแล้วลูกค้าจะเห็นก่อนใครนะคะลูกค้าลูกค้าติดตามดูไลฟ์สดนะคะยังไม่ได้กดติดดาวยังไม่ได้กดติดตามกดไว้นะคะเวลามันเด้งหน้า Facebook ของท่านลูกค้าก็จะเห็นรถมาใหม่ก่อนใครลูกค้าในไลฟ์สดลูกค้าจะได้เห็นรถมาใหม่ก่อนเพื่อน นะคะเพราะว่าคันไหนที่เรามาใหม่เนี่ยเราจะไม่ได้ลงหน้าเพจก่อนนะบางทีเราจะเอามาไลฟ์สดก่อนเพราะว่ารถยังทำความสะอาดไม่เสร็จนะคะเราก็ยังไม่ได้ลง ขาวสวยอ่าอันนี้อ่านแล้วอยากได้เลยจัดให้เลยนะคะมาจัดเลยค่ะเชฟเจ็ดที่นั่งมีไหมคะไม่มีค่ะเชฟโรเลตเราไม่มันไม่มีร่วมโปรโมชั่นนะคะเชฟโรเลตเราจะลาวมันต้องมีเงินดาวนะคะลูกค้าต้องมีเงินดาวนะถ้าเป็นยี่ห้อเชฟนะคะดาวอยู่ประมาณ น่าจะอยู่ประมาณห้าหกหมื่นเนาะหกหมื่น up อ่ะต้องมีอ่ะถ้าเป็นเชฟโรเลต นะคะฟรีดาวไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค <laughs> ลูกค้าพิมพ์อะไรมาอ่านหมดอะ ขำอะไรคะเนี่ยขำอะไรเอ่ย เดี๋ยวจะต้องยืนให้ลูกค้าถามก่อน <laughs> ถามอะไรคะใครมีคำถามอะไรถามหรือว่าคอมเมนต์ก็ได้ว่าเอ้ยกินข้าวหรือยังนะคะกินข้าวหรือยังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหิวน้ำไหมหิวก็ซื้อมาฝากได้ค่ะกำลังอยากกินพอดี <laughs> นี่ ติดตามแล้วครับอ๋อที่พี่เขาขำคือเขากำลังกดติดตามแล้วครับโอเคน่ารักมากๆเลยนะคะติดตามไว้ด้วยนะคะอย่าลืมบอกแชร์บอก เพื่อนบอกญาติบอกพี่บอกน้องบอกต่อด้วยนะคะสำหรับใครที่แนะนำลูกค้ามาซื้อรถนะคะรบกวนโทรมาแจ้งเราก่อนนะคะเรามีค่าแนะนำให้ทุกคนนะคะลูกค้าเรามีค่าขนมให้ทุกคนนะคะลูกค้านะ body ใหญ่น่าขับมากๆโอ้โห แน่นอนนะคะสี่ประตู Isuzu ได้เลย Isuzu สวยนะคะอายุงานเท่าไหร่ออกรถได้นะคะอายุงานเริ่มต้นสี่เดือนเอ้ยไม่สามเดือนก็ออกได้แล้วแต่ต้องผ่านโปรนะคะสามเดือนออกได้แล้วแต่ต้องผ่านโปรโมชั่นนะคะต้องรับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะคะสำหรับอายุงานแค่สามเดือนนะออกรถได้เลยนะคะลูกค้า นะ สวยครับจ้า อยากดูรุ่นไหนอีกนะคะ Isuzu D-Max นะคะคันเมื่อสักครู่นะคะผ่อนอยู่ที่ สองพัน บาททั้งปีนี้ปีหน้าผ่อนปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สองพัน บาทค่ะหกปีนะคะ นะไม่ได้บวกเพิ่มแต่อย่างใดเลยนะคะเป็นค่างวดของปกติของเขาอยู่แล้วนะคะลูกค้าขารถน่ะถ้าลูกค้าจะเอา ห้าหกพัน ก็จะเป็น standard อยู่ที่ สองแสน ต้นๆ สองแสน หน่อยๆนะคะมันก็จะเป็นรถปีเก่าแต่ถ้ารถ สี่แสน ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าๆ แปดพัน อะไรอย่างนี้นะคะรถ ห้าแสน ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะคะเป็น standard เลยดอกเบี้ยไม่มีบวกเพิ่มไม่มีคิดเพิ่มอะไรทั้งสิ้นนะคะลูกค้าเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด นะคะแล้วเราจัดไฟแนนซ์กับธนาคารชั้นนำนะคะลูกค้านะโอเคไหม จ้ะ ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาทออกได้จ้า อ่ะ ลูกค้ามาพอดีได้เลิกแล้ว โอเคค่ะใครสนใจคันไหนนะคะรบกวนทักแชทมาเลยนะคะนั้นวันนี้น้องเมย์ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์สดรอบบ่ายค่ะบ๊ายบาย